กัน นภัทรสารภาพเคยจีบจีน่าแต่ไม่ถูกเลือก แย้มเป็นสายเปย์เวลามีแฟน สารภาพความลับเป็นครั้งแรกคาไมนายเอนเตอร์เทนสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มกัน นภัทรอินใจเอื้อ ว่าตนเคยรุกจีบจีน่า วิรยา พัฒโชคชัย หลังรุ่นน้องคนสนิท คิสพีรวัตรแสงโพธิรัตน์เป็นพ่อสื่อและแนะนำให้รู้จัก ชมฝ่ายหญิงน่ารักแต่เขาไม่เลือกตน ขณะที่จีน่าที่นั่งอยู่ข้างๆพอดี ได้ยิน รีบพูดเสริมบอกฝ่ายชายน่ารัก แต่เป็นแค่พี่น้อง เพราะกันดีเกินไป งานนี้กันขอยกธงขาวยอมแพ้ คิสให้นำไปก่อนเรื่องความรัก ตนยังไม่มีใครเป็นตัวเป็นตน ลั่นขอเคลียร์ภาพลักษณ์ติดตาเก่าๆก่อน กลัวผู้หญิงเห็นแล้วไม่กล้าคุย พร้อมพูดแซวตัวเองอีกว่าไม่กล้าพูดว่าเป็นเสียสายเปย์เวลามีแฟน เพราะหวั่นพ่อด่า แต่ทุกครั้งที่มีแฟนตนจะดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง แจ้งตอนนี้ขอโสดโฟกัสงานให้ดีก่อน ไม่กล้าดูแลใครทั้งที่ตนเองไม่พร้อม แม้ปัจจุบันจะปลดหนี้บ้านหมดแล้ว ขอรอเคลียร์หนี้รถที่เพิ่งซื้อมา อยากทำงานให้รวย จะได้ไม่ทำให้แฟนในอนาคตกลัวว่าจะดูแลไม่ไหว ส่วนความฝันสูงสุดตอนนี้อยากให้พ่อกับแม่ลุกขึ้นจากโซฟามาขยับตัวบ้าง วันเป็นคนแก่ติดเตียง เพราะติดซีรีส์ทั้งคู่ นั่งดูทั้งวัน ลงทุนติดโซลาร์เซลล์ให้ที่บ้าน แต่พ่อแม่ยังไม่ยอมเปิดแอร์ ยอมใจกลัวลูกจ่ายค่าไฟเยอะ เปิดแต่พัดลมสำหรับผลงานกัน ไม่หวั่นคนติดภาพเล่นแต่ละครเพลง ยอมรับงานส่วนใหญ่เป็นแนวนั้น แต่ถ้าผู้ใหญ่มองเห็น และให้ละครจริงจังในบทบาทใหม่ก็น้อมรับ ฝูงเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศทีแฮปปี้มีงานจ้างร้องเพลงต่างประเทศตลอด ถือโอกาสได้ไปทำงานพร้อมเที่ยว เพราะคิวงานที่ไทยค่อนข้างรัดตัว นายเอนเตอร์เทน